สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ศึก 12 ราศีค่ะศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน แต่งตัวหล่อมากอุ้ยทำไมอย่างนี้หล่อเหลือเกินน้องเอ้ย
เอ้ามันต้องให้เข้าไงให้เข้า
ปกติเงาเงาน้องไม่ค่อยใส่นะคะแต่วันนี้ทำไมใส่เป็นเงา
เพราะว่าจะได้มีเงาหัวอยู่บ้าง
เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าศึกของเราพิเศษมากๆค่ะเป็นศึกซุปตาออนสเตจ
จะไม่พิเศษได้ยังไงฮะก็วันนี้เหล่าซุปตานะฮะเขาจัดเต็มจัดหนักจัดแน่นจัดครบทั้ง 12 ราศีครับ
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้เจอเธอที่ไหนถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหม ใจฉันปลิว
ยินดีต้อนรับซุปตา 12 ราศีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะอันนี้คือจัดแน่นจัดเต็ม
จัดหนัก
จัดพรึบเป้กางเกงเงามากวันนั้นจะเงาแบบนี้ไหมครับ
ใช่ครับวันนั้นอาจจะไม่เงาอย่างเดียวครับผม
อาจจะไม่มีกางเกงแล้ว
บอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะนี่แค่แบบว่าจิ๊บจิ๊บวันที่ 8 ตุลาจัดเต็มกว่านี้อีกครับ
โอ้โหคนไปกันเยอะมากเลย
สองคนนี้ก็ไปใช่ไหม
ไปครับ
อ้าว
อ๋อนี่มาเพื่อให้มันเต็มเวทีเฉยใช่ไหม
ให้มันครบร้อย
ให้มันครบ
ให้มันครบร้อย
เดี๋ยวนะผมสองคนนี่เราสองคนเกิดมาเพื่อฆ่าศิลปินโดยจริง
เล่ามาสิว่าศิลปินที่ไปวันนั้นมีใครบ้าง
ก็จะมีตี๊กเจษฎาพรมีพลอยมีเชอรี่มีติ้นนามีไหมเจริญบุญละมี
บอสโมเดิร์นด็อกค่ะ
มีโกติปุ๊กกี้นักคอมโอ้ยเยอะแยะหมดเลยเรียกว่าใครงานเยอะๆอยู่ในวงการมารายการนี้หมด
ใช่ครับ
ทุกคนที่พูดมาหมดยกเว้นสองคนนี้ มาแล้วก็ไป
เราไปด้วยแล้วเราก็จะมี
ไปทำอะไร
โชว์
พวกคุณไปทำอะไร
ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทา
พอ
ก่อนผมถามพระเอกของผมดีกว่า คุณวันนั้นมันจัด
ของอ๋อม
ยังไงบ้างฮะ
ก็จะมีการโชว์เพลงประกอบละครนะครับของโพลีพลัส7เรื่องนะครับจากนักร้องแล้วก็นักแสดงนำในเรื่องครับผม
ส่วนของน้องเจเจนะคะเป็นตัวแทนของหนุ่มล่ำบึกกล้ามใหญ่
ใช่ครับ
บนเวที
บนเวทีเจทำอะไรลูก
ไปยกฟิตเนสไปฟิตเนสโชว์
ไม่ใช่ครับประมาณว่ามันจะมี part หนึ่งคือเป็นเต้นอยู่แล้วแล้วก็จะมีทีเด็ดอีก
เดี๋ยวสิน้องกำลังซ้อมอยู่
นานๆมาทีขอรักษาความหล่อ
แสดงว่าเจกำลังซ้อมอยู่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนั้นสาวๆรับรองว่าน้ำลายหกแน่ๆ
confirm ว่าใหญ่จริงๆผม ห้องแต่งตัว กล้ามฮะกล้ามใหญ่จริงๆครับ
เรื่องโชว์ทั้งหมดต้องเจอกันบนเวทีคอนเสิร์ตวันที่ 8 ตุลาคมอย่างแน่นอนแต่เรื่องดวงไม่ต้องรอถึงวันนั้นวันนี้ประจำที่ค่ะ
ครับ
นี่คือแค่ตัวแทนส่วนหนึ่งเท่านั้นวันนั้นอย่างที่บอกจัดพรึบไหมล่ะ มากันพรึบ
เอาเป็นว่าคนดูกับคนบุบนเวทีอาจจะพอๆกัน
เอามา
เยอะมากเลย
เปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้ รัศมีซุปตาเปล่งประกายสุด
สุด
เอา
ผมก่อนเลย
เอาเลยเป๊กเขียนเสร็จแล้วนี่
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับผม
อ่ะมาตอบว่าราศีมังกรค่ะอ๋อมค่ะอ๋อมค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ผมเห็นเขาบ่อยมากครับผมแล้วก็เรียกว่าเห็นบ่อยเป็นช่วงที่งาน
คุณเห็นที่ไหนฮะ
เห็นในทีวี
คุณเห็นกันที่ไหนบ่อยฮะ
ถ่ายรายการครับ
อ๋อเหรอครับเหรอครับ
แล้วเห็นในทีวีบ่อยครับแล้วก็ได้งานเขาเยอะมากครับช่วงนี้แล้วก็หน้าตาแบบดูมีราศีขึ้นมาครับผม
เมื่อกี้เป้เขาบอกว่าเป็นอ๋อมส่วนอ๋อมเห็นว่าเป็นราศีตุลค่ะ แก๊ปค่ะ
แก๊ปเหรอฮะแล้วทำไมเป็นแก๊ปครับ
คุณนุฮะกำลังแบบว่าดังมากแล้วแบบว่าราศีเปล่งประกายมากตอนนี้
แล้วคุณหลวงล่ะคุณหลวงไม่ใช่หรอ
คุณหลวงเป็นโบราณนะครับ
พี่เชน
เหมือนกันครับคิดไม่ยากเลยครับ
ราศีตุลค่ะแก๊ปด้วยจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าอย่างอ๋อมกับเป้เนี่ยคือเขาขึ้นไปในระดับซุปตาร์แล้วอันนี้เนี่ยอนาคตอีกไม่ไกลแน่นอนครับอาจจะเป็นเร็วๆนี้หลังจากจบคอนเสิร์ตหรืออีกละครเรื่องต่อไปก็ได้เขาเป็นซุปตาร์แน่นอน
เจแต่ว่าราศีพิจิกค่ะ
แก้มบุ๋มนะครับ
ทำไม
ทำไมถึงเป็นแก้มบุ๋ม
ตอนแรกผู้ชายแบบเยอะมากเลือกลำบากมากซุปตาทุกคนเลย <laughs> ก็เลยแบบน่าจะแก้มบุ๋มนะ
น่าจะเป็นแก้มบุ๋มมากกว่า
ใช่ครับผม
บีมตอบว่าราศีสิงห์
นี่
ไงค่ะทำไม
ถึงเป็นพี่เป้ฮะ
จริงๆแล้วก็ติดตามผลงานเขามาตั้งนาน
อันนี้เสียงเป็นอย่างนี้หรือว่าเรากินอะไรไป
เขาร้องเพลงในละคร
กินซุปไปครับ
เสียงเป็นอย่างนี้
ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่
ใช่ป่ะใช่เพลงเราป่ะ
ตั๊กกำลังจะเกิดแล้วนะครับเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
เอาเสียงจริงไหม origi เอาไหม origi
ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทาความเหงามันกินในใจ โลกใบเดิมมันกว้างเกินไปเมื่อไม่มีเธอ
ทำไมเห็นเป็นเป้ล่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าคือก็ติดตามผลงานเขามาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ช่วงหลังๆมานี้เขาก็คือเขามีข่าวยิ่งเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะมีความรักมากอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ ก็นะคะ
ก็เลยคิดว่า
จะเป็นซุปตา
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันอยู่ตรงนี้รู้สึก
ใจร้ายอ่ะ
รู้สึกเหมือนเป็นหวัดลงคอไปไม่รู้อยู่ตรงนี้
เอมี่ค่ะเอมี่ตอบว่าราศีธนูค่ะ เหรออยากตอบให้ผิดใช่ไหม ไม่ได้อยาก
ตาแหลมจริงๆ แม่หนูคนนี้เนี่ย เยี่ยมจริง ๆ เธอ
ไม่หรอกก็คือเห็นพี่ตักเดี๋ยวนี้เขาฮอตนะหนูว่าออกรายการหลายรายการนะคะ เมื่อกี้ฟังเสียงก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ก็น่าจะออกอัลบั้มได้ด้วยนะ
โอ้ย ไอ้นี่มันมีหูหรือเปล่าวะเนี่ย เมื่อวานนี้ครับ
ไม่แย่
เมื่อวานนี้เอง
ทำไม
ผมไปสยามพารากอนมาครับผม ผู้หญิงครับ เดินเข้ามาขอเบอร์โทรเลยครับ
เหรอเพราะว่าทำไมเขาชอบอ่ะ
ให้ไหมให้ไหม
มาขายประกันครับผม ยิงไปก่อนยิงไปก่อนชั่วโมงนี้ยิงไปก่อน เดี๋ยวมาอีกระลอกใหญ่ ขอบอกมาเต็มวันนี้มาเต็ม
เตฟานี่ค่ะเตฟานี่บอกว่าราศี แก๊ปพี่แก๊ปด้วย
แก๊ปนะ
ด้วยเห็นเป็นไงลูก
ก็เหมือนคนอื่นนะคะเพราะช่วงนี้พี่แก๊ปจบละครไปก็แบบ มีแต่คนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเขาแบบมีออร่าขึ้นมา
หนูก็มีนะ
จริงเหรอคะ
โอ้เห็นไหม
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18ค่ะ
น่ารักเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะหนูว่าต้องเป็นพี่แก๊ปแน่นอนค่ะ
โอเคแก๊ปผมตอบว่าราศีตุลค่ะพี่แก๊ปด้วย
ดูเหมือนซุปตาแก๊ปคงออร่าจับมากๆ เหล่าเพื่อนซุปตาก็เลยรุมทายว่าช่วงนี้รัศมีซุปตาเปล่งประกายสุดๆ ถ้าทางงานนี้จะมีลุ้น แต่จะชัวร์หรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟันธง
จัดแน่น จัดหนัก จัดพรึบ